ฟังหลายแล้วบ่รู้ได้ ไปไสมัน ไปไส
โอ้มันพ่อแกฉลาด
ทำไม
แกเราไล่ปลาไปหา
อ๋อ
นี่ปลาขาว
นี่ล่ะหมู่ว่าบ้านก็ยำยำพูด
ปลาดุกก็ใส่ปลาดุก
ก็อยู่นี่นะพูดแค่ มันอยากจับก็จับแปลงแปลงนี่
วะกลับไปกลับมาหลดก็เดินมานี่เลย หาพ่อเนี่ย
มา
ไว้เปรียบ
มันดินแห้ง
เอาหวิงแม่ใส่แม่หวิงอยู่ใส่ค่ะ
โอ้โห หลายตัว อันนี้ปลาดุกบ้าน
ไม่ค่อยเสียวไว้
อ้าว
ปลาดุกบ้าน
มึงเมียนมันดินแห้งเกาบ่ได้
แห้งจนกอดบ่อยู่พุ่นแล้ว ต้องข้อกอดได้เนาะ
พ่อเอามาใส่แล้ว
ยังอยู่
อ้าวอ้วนพ่อมาใส่แล้วนะแล้วของอ้วนอ่ะ
มันบ่ปลาตัวเดียวเนี่ย ใช่ปะ มันบ่เป็นปลาตัวเดียวมันบ่อนอยู่หั่น
โอ้ผมเป็นมูเลยผมห่าวดีกว่าวะ
ว้ายไปเฮาได้ไม่ได้ขึ้นดู
ขึ้น
ไหน
มันเยอะอ้วนไม่ไหวหรอกอ้วน
จริงปะ
มันจะกัดมือเรา
ไหนอ่ะ มันอยู่ในนี้เหรอ
บัดให้เอาปลาแล้วพวกเอา
ไหนอ่ะ
นี่อยู่ตรงนี้เลย
มันอยู่ในนั้นจริงเหรอ
เออ
เออ
ปลาแล้วพวก
ลากมาแล้ว
ถ้ายกขึ้นมานะ เราไม่มีอะไรเลยนะ
ได้มันไม่หลุดหรอกเพราะว่ามันไล่มันเอาไงก็ไม่ได้มันไปอย่างเดียวเลย มันเอาไม่ได้ไง
ไหน
เขาบอกแปลง
โอ้เธอ ทำไมมันรวมกันเยอะจังเลย
มันดิ้นแรงไงอ้วนเอาไม่ได้มันจะปักมือเนี่ยปลาดุกเนี่ย
อืม เออเอออุ๊ย โอ้
มาเรามาใส่อ่างดีกว่า
ว่าปลามันโตนอยู่หม่องนี้เก่า
มาไปใส่ดอกเพิ่งเหรอ พอมองมันอยู่
ตัวดุ้งเนี่ย ไม่เล่นต้นว่า
ได้ไหมได้นะ
ที่สี่
ได้ค่ะ โอ
นี่ไงกลัวไง
้ โห อุ้ยตัวมันเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เนี่ย มันปักเก็บด้วยนะอ้วน
ใช่ก็ดูหนวดมันดิ
ไม่ใช่หนวดมันมี
อะไรเหรออะไรอ่ะ
หอกของมัน เรียกหอก
หอก
ไหลเออ
โอ้ยดูดิ ยาวมากเลย
ปักเก็บมากเลยนะปักปวด
เธอระวัง
นอนให้3 วัน 3 คืน
อ้วนงั้นอ้วนระวังจับดีๆ
ถ้ามันกินเข้าไป อันตรายที่สุด
อ้าว เสียงอะไร
มันร้อง
เหรอ
มาแล้ว
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ค่อยๆจับ นี่ไหนมันแกว่ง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 เนี่ย
เออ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  แต่อันนี้คือนอนนิ่งเลย
จับเอากัน เนี่ยดิ้นนุ่มๆดินบักแห้งเนี่ยยึดตรงเลย นี่ค่อยๆนั่นมันติดบักแห้งมันติดบักแห้ง
โอ้ยข่อยไม่อยากให้คน
ใจเย็นมันติดบักแห้งว่ะ
โหลดแล้วของพวก
หันอยู่ดอก
นี้ละทีแล้วเนี่ย
ว้ายหันจะเอารถมันบ่มาเอานี้ออกจากหันดอก
อยากจะอยากปลาดุก
ไม่ยามต้องเอาปลาตัว ไว้ได้ล่ะ หรือว่าจะไล่มันก่อนมาได้
เดี๋ยวเรากินแห้ง
เออติดบักแห้ง
จะนิ่งที่จะ
นี่ตัวเดียวนั่นแหละ
ไม่หยังกระต้าบอกไว้สิ
บ้านไม่เหนียว มาหน่อยบ้าเรื่องกลางอยู่นะ นี่เดี๋ยวเอาปะ ไอ้ยาวกลางๆเลย
<laughs>
ว่า
จะได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
มันใหญ่มากเลย
เราจะเอาออกเพราะว่าเราจะเอาปลามันลง หลุดแล้ว
ว่ามันใหญ่มากเลยอ่ะ ตอนนี้ก็คือ ของเพื่อนอยู่ในนี้นะคะ อุ้ยมดกัด
ในไลฟ์ปะ
ได้เยอะมาก
สระเล็กๆ
ดูดิ